สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาเจอกับหนูนาอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้หนูนาจะมาทำรีวิวแปรงแต่งหน้า RealTechniques นะคะ ก็จริงๆแล้วได้มาหลายเดือนมากแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้มีโอกาสเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกัน แต่ละแบบใช้อย่างไร ราคาเป็นยังไงคุ้มค่ากับการที่จะต้องเสียตังค์ซื้อหรือเปล่า ยังไงก็ลองไปติดตามชมนะคะว่าควรจะซื้อดีหรือเปล่า ลองไปติดตามชมกันค่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ RealTechniques เนี่ยมันมีทั้งหมด สาม เซตสี สีเงิน สีทอง แบบนี้ แล้วก็เป็นสีออก Rose Gold แปรงตาเนี่ยมีทั้งหมด สาม อันด้วยกัน เริ่มที่อันแรกเป็นลักษณะใหญ่ หัวพุ่ม เดนส์หนา ลักษณะแบบนี้นะคะ ขนเนี่ยค่อนข้างดีทุกรุ่น หมายถึงรุ่นเก่าๆนะ ขนนะค่อนข้างดีนะชอบมาก แทบจะทุกตัวเลย แต่ไม่เข้าใจว่ารุ่นใหม่เนี่ยทำมาแล้วขนมันนิ่มจริง แต่ว่ามันไม่ค่อยติดเนื้อ products ขึ้นมาเลย เวลาสมมติอันนี้จะแต่งตาใช่ไหมแตะเนี่ยไม่ขึ้นนะ ไม่ใช่เพราะว่าสี eyeshadow ไม่ดีนะ แต่เป็นเพราะว่าตัวขนของเขาว่าถ้าดูใกล้ๆอ่ะมันไม่กินเนื้อ products เลย เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้จะต้องแตะลงไปแล้วก็ขยี้นิดนึงเพื่อสีจะได้ติดขึ้นมา เอามา blend ขอบเบ้าตาให้ฟุ้ง ด้วยความที่มันใหญ่จะเอาไว้ลงเปลือกตาก็ได้ แต่ขนาดหนูนาเป็นคนพื้นที่ตาตรงนี้ใหญ่อะแต่ยังรู้สึกเลยว่าทาแล้วมัน control ลำบากเพราะมันเกินสาวๆที่ตาเล็กใช้อันนี้ก็คงแบบจะไม่สะดวก เพราะฉะนั้นหนูนาแนะนำว่าเวลาเราคัดเบ้า เวลาใช้แบบด้านป้านแบบนี้กับด้านแคบแบบนี้นึกออกไหมทีนี้เวลาจะลงเบ้าตา Brushed Nudes นะคะของ Maybelline มาสีเข้มสีนี้ จิ้มลงไปแบบนี้ แล้วก็จิกขึ้นมานิดนึง ก็คือด้วยการขยับมานิดนึงอะอย่างเงี้ยนะเคาะออกนิดนึงนะคะ ดูดิ เนี่ยขนาดนาทำอย่างนี้นะ นาทำอย่างนี้นะ ดูดิว่ามันจะติดขึ้นมาหรือเปล่า ติดนะ แต่ว่าคือถ้ามองแบบเนี้ย ติดขึ้นมาน้อยมากเลยนะ คือมองจากในกล้องอะมันเป็นสีใช่ แต่ว่าติดขึ้นมาน้อยมากๆ อะ เอาเป็นว่าทีนี้พอเวลาลงสังเกตดีๆ ให้ใช้ฝั่งแคบฝั่งเนี้ย ฝั่งข้างๆอะลงแบบนี้ไปก่อนนะ ลงขอบๆตรงนี้ไปก่อน แล้วหลังจากนั้นเวลา blend พลิกแปรงแบบนี้ แล้วก็ blend เอาจริงหนูนะไม่รู้ว่า beauty blogger คนอื่นใช้ยังไงนะคะ หรือ YouTuber คนอื่นใช้ยังไง แต่ว่านาฟาวดาวว่าการใช้อันนี้กับวิธีนี้อะ work ที่สุดแล้ว เพราะหนูนาพยายามค้นหาคำตอบว่าจะเอามาใช้ทำอะไรพอซื้อมาแล้วนึกออกไหมลงสีแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็ blend อย่างนี้ หรือใครที่อยากเอามาลงสีลงแนวนี้นะ แล้วก็พลิกแปรงแล้วก็ blend แบบนี้ blend อย่าง ก็ได้ หรือถ้าเกิดเป็นแปรงสะอาดจะเอามาเก็บรายละเอียดขอบขอบข้างๆก็ได้เวลาอายแชโดว์เปิดอาจจะใช้แบบเป็นสีขาวแตะแล้วก็เอามาทำความสะอาดที่ขอบรอบๆก็ได้ dense มันหนามากเลยอะหนูนะไม่เคยเจอแปรงตาที่มันลักษณะหนาขนาดนี้เลย เบอร์ สองร้อย Oval Shadow นะคะ ก็ชัดเจนว่าเขาเอาไว้ลงที่ตาแน่นอน เออลืมบอกไปว่าเซตแปรงตาของสีเงินเนี่ยนะคะ ทุกอันเนี่ยราคาตกอยู่ที่ สิบห้าจุดเก้าเก้า เหรียญสหรัฐนะคะ ที่หนูนาคำนวณมาประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ บาท ประมาณนี้บวกลบก็แล้วแต่ค่าเงินของช่วงนะคะ อันนี้หนูนาสั่งมาจากเว็บไซต์ ulta dot com นะคะ ไม่มีมาส่งเมืองไทย แต่ว่าตอนหนูนาสั่งนะก็สั่งลง cart ออนไลน์ แล้วก็ให้เพื่อนซื้อให้ เพราะว่ามันใช้บัตรเครดิตเมืองไทยไม่ได้ พอเพื่อนซื้อให้เพื่อนก็หิ้วกลับมา เพราะว่าก็ไม่ส่งเมืองไทยเช่นเดียวกัน แต่ว่าณตอนนี้ก็มีแปรง RealTechniques ขายเยอะแยะมากมายทั้งแม่ค้าหิ้ว EVEANDBOY ก็มีนะคะ แต่ไม่ทราบจริงๆว่าราคาที่เขาหิ้วมาเนี่ยตกประมาณกี่บาทต่อหนึ่งอันนะคะ แปรงต่อไปเบอร์ สองศูนย์หนึ่ง Pointed Crease ลักษณะเล็กกว่าแปรงเมื่อกี้ Oval Shadow นะคะ เอาไว้ทำอะไรสำหรับหนูนานะ จะลงสีที่ crease ก็ได้ หรือว่าถ้าจะลงสีที่เปลือกตานะ รู้สึกว่าแปรงอ่ะมันแน่นไปหน่อย แล้วก็เกลี่ยลำบากนิดนึง ก็จะต้องแบบอย่างเงี้ย จึ๊ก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 อย่างเงี้ยนึกออกไหมเพราะว่ามันไม่แผ่ มันทำมาเป็นลักษณะแบบหัวกลมอ่ะ กลมเลยนะ ถ้าให้หนูนาใช้เนี่ย หนูนาก็จะใช้เอาไว้สำหรับคัดเบ้า มันจะลงเบ้าตาพอดีเลย เบ้าอยู่ไหน ขอบลูกกระตาข้างบนกับกระดูกตรงเนี้ย นั่นก็คือเบ้าบุ๋มลงไป ใช้สีเข้ม ขนเหมือนกันเลยนะ จิกเนื้อมาสคาร่าไม่ค่อยติด แต่ว่าขนนิ่มดี แปรงตาถือว่าโอเค เวลาใช้ ลงไปที่เบ้าเลย ลงไปที่เบ้าเลยอย่างนี้ นะคะ แล้วก็เกลี่ยไปเกลี่ยมา แต่ตัวนี้ด้วยความที่ dense มันหนามากแล้วมันเป็นลักษณะพุ่มกลมมันเลยอยู่กับที่มันยัง blend ไม่ได้ดีเท่ากับใช้อันนี้ เบอร์ สองร้อย Oval Shadow นะคะ อันนี้มันได้ทั้งแนวนี้ แล้วก็สามารถเกลี่ยได้แนวนี้ด้วย แค่พลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ย หนูนาว่าถ้าซื้อเอามาลง crease หรือ blend อะซื้ออันนี้ดีกว่า ด้วยความที่มันกระจายตัวกว่า เออ เอางี้ดีกว่า หรือถ้าเกิดจะเอามาข้างล่างมันก็ใหญ่ไปอะมันเลยลำบากนิดนึง จะเอามา blend หัวคิ้วมันก็แข็งอะด้วยความที่มันหนานึกออกปะ ถึงขนนิ่มปัดสีไม่ค่อยไปเอางี้ดีกว่า โดยรวมแล้วอันนี้ให้หกเต็มสิบก็ถือว่าโอเค คิดดูราคา หกร้อย บาท ถ้าซื้ออย่างอื่นซิกมาก็ได้ประมาณ สอง ด้ามปะ โอเค แต่ยังไม่ชอบ ชอบอันนี้มากกว่า โอเค อันต่อไปนะคะ เบอร์ สองศูนย์สอง Angled Liner นะคะ เป็นลักษณะเห็นแล้วก็รู้เลยว่าเอาไว้เขียน liner ซึ่งก็เล็กดี ลง liner ที่เป็นดินสอ ไม่ว่าจะข้างบนหรือข้างล่างก็สามารถเอามาเกลี่ยแบบนี้ หนูนาว่ามันเหมาะกับการจิ้ม liner ที่เป็นเจลแล้วก็เอามาทา แต่อย่างที่บอกว่าส่วนตัวแล้วหนูนาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบให้ liner มันคมมาก ก็จะใช้ดินสอเขียนก่อนแล้วใช้พวกลักษณะเนี้ยมา blend ใช้กับเจล liner รู้สึกว่าตรงกับสิ่งที่เขาอยากให้ทำมากกว่า ตัวแปรงเนี่ย ค่อนข้างนิ่ม พอเวลาจิ้มลงไปในเจลแล้วเอามาทามัน smooth มากเลย โดยรวมแล้วชอบค่ะ สิบห้าจุดเก้าเก้า เหรียญประมาณ หกร้อย บาท บวกลบนิดหน่อยแล้วแต่ค่าเงิน ให้แปดเต็มสิบว่าถึงใช้ดีแต่หนูนาไม่อยากให้คะแนนเต็มเพราะว่าราคามันสูง เออแล้วมีแต่คนบอกว่ามันหนักหนูนาว่ามันไม่ได้หนักขนาดนั้นนะคะ มันก็โอเคอะอ่ะต่อไปเซตสีทอง Bold Metals เริ่มที่แปรงปัดแป้งก่อน Arched Powder นะคะเบอร์หนึ่งร้อย ลักษณะเป็นแปรงพุ่มแบบนี้ อันนี้ชอบมาก ให้เก้าเต็มสิบเลย สนนราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า เหรียญ ก็คือแพงที่สุดในเซ็ตใหม่เนี้ย ตกประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บวกลบนิดหน่อย ทำไมถึงชอบ เพราะว่าเขาตัดขนแปรงมาไล่ระดับ ดีมาก คือจริงๆอะขนแปรงหนูนะว่าคล้ายกันนะ หรือแทบจะเหมือนกันเลย แต่วิธีการตัดขนแปรงอะมันไล่ซะจนทำให้เนื้อแปรงมันนิ่มมาก นิ่มแบบนิ่มจริงๆอะถามว่าเอามาใช้ทำอะไร เอาไว้ปัดแป้งแหละ แต่ว่าสำหรับนามัน multi purpose นิดนึง คือโอเคจะเอาไว้ลงแป้งก็ได้ ลงแป้งยังไง ถ้าเกิดใช้แปรงลงก็จะทำให้ฟุ้งแป้งไม่หนามาก เวลาลงก็คือแตะ แตะอย่างเงี้ย อันนี้มันกินแป้งมากกว่าแปรงตาที่บอกว่าไม่ค่อยกินอายแชโดว์นะคะ อันนี้กินหน่อย ก็ลงอย่างเงี้ย ลง จะให้ความฟุ้งที่กำลังพอดี หรือถ้าไม่ใช้ลงแป้ง จะใช้เอาไว้ bronzing หน้าก็ได้ ก็คือแตะแล้วก็ bronzing ก็ได้ ชอบ แปรงนุ่ม ขนดี shape ดี ทุกอย่างดี ชอบ ราคา เก้าร้อยห้าสิบ ถามว่าโอเคไหม ก็แปรง counter brand เดี๋ยวนี้ Bobbi Brown MAC อะไรอย่างนี้ก็หลายพันแล้วอะแต่ RealTechniques อันนี้ยอมรับเลยว่าดีมากจริงๆ ขนนี่แบบนิ่มอะก็ให้ใจไปเลย ต่อไปเป็นเซตสีทองเหมือนกันชื่อ Triangle Foundation นะคะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่ง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเอาไว้สำหรับลงรองพื้นถามว่าลงยังไง คือหนูนาเดาว่าเขาคงอยากที่จะให้มันซอกซอนที่ทำเป็นแบบแหลมๆตรงเนี้ยให้มันซอกซอนชอนชัยไปตามมุม มุมต่างๆ ได้ดีถามว่าดีไหมมันไม่ค่อยกินเนื้อรองพื้นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาลงเนี่ย หนูนารู้สึกว่าขนแปรงมันไม่เหมือนกันเลยอะอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเกี่ยวกับการเล็มขนแปรงหรือเปล่าไม่รู้ คืออันเนี้ยมันแข็งมากเลยอะดูดิ เห็นปะ ดูแข็งมากเลยกับอันเนี้ย มันพริ้วมากเลยอะแล้วก็เลยงงว่าแบบทำไมขนแปรงมันไม่เหมือนกันเวลาลงนะคะพอ blend รองพื้นที่มือแตะนะไม่ถูลากนะแตะนะคะแล้วเวลาลงคือลงงี้ stroke สั้นๆลงแบบนี้ stroke สั้นๆนะ ห้ามลากนะถ้าลากแล้วคุณจะต้องมาเสียเวลาที่จะต้องมาเก็บมันเพราะมันจะเป็นรอยลากรองพื้นนึกออกไหมก็ค่อยๆ stroke สั้นๆ tap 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 ไปเรื่อยๆซอกมุมอะไรก็ค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆถามว่าโอเคไหมนะรู้สึกว่ามันเสียเวลานิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นแปรงลักษณะลงรองพื้นมันควรที่จะนิ่มมากๆแล้วก็มี shape ของการตัดขนแปรงที่ลักษณะแบบเนี้ยเวลาลงอ่ะค่อนข้างต้องใช้เวลากับการทำให้มันเนียนหรือโอเคใครจะใช้อันนี้ลงก่อนก็ได้แล้วก็ใช้ beauty blender ก็ได้ไม่ผิดหรือใช้อันนี้ลงก่อนแล้วค่อยใช้นิ้ว tap ก็ได้แต่ถ้าเกิดคุณจะใช้จะต้องซื้ออันนี้ทำไมอะไรเงี้ยนะเลยรู้สึกว่าอันนี้มันแค่เป็นรูปทรงแปลกแล้วทำให้คนก็ฮือฮากันว่าอุ้ยแปรงลงรองพื้นอันใหม่ของ RealTechniques อะไรเงี้ยแต่รุ่นเก่าๆดีกว่าเยอะเลยที่มันเป็นลักษณะหัวพุ่มๆอะไรเงี้ยลงเนียนมากแต่อันเนี้ยเสียเวลาใช้ยากให้หกเต็มสิบ บางคนอาจจะชอบก็ได้แต่ว่าหนูนาไม่ชอบอันนี้หนูนาก็ลองปรับเปลี่ยนใช้กับพวกครีม blush หรือว่าครีม bronzer สมมติครีม blush ก็แตะแล้วก็เอามาแตะ ให้เป็นสีสีนึกออกปะหรือว่าครีม bronzer ก็แตะครีม bronzer แล้วก็เอามาลากลากทั่วหน้า ลากทั่วหน้า ว่าแบบตรงไหนที่เราต้องการจะแบบเน้นกรอบหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ blend อีกทีนึงแต่อันเนี้ย blend ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เซต copper เซตสุดท้ายนะคะ rose gold นะคะมีสองแบบด้วยกันแบบแรก tapered brush เบอร์สามร้อยลักษณะเป็นหัวพุ่ม เล็ก ลักษณะเหมือนย่อกับแปรงแป้งมาเลย ย่อมาเลย ขนนุ่มอะไรเหมือนกัน shape ของ พุ่มเหมือนกันเลยนะคะอันเนี้ยชอบมากพอรู้สึก dense มันหนาพอเวลาแตะ คือมันสามารถ blend มันสามารถเกลี่ย มันสามารถเกลี่ยได้แล้วก็ลงคือสีมันแน่นอะจิกแป้งจิก blush ขึ้นมาก็เออดีแต่หนูนาก็เห็นบางคนเอามาลงรองพื้นเหมือนกันนะหนูนาว่าอันเนี้ยยังลงรองพื้นดีกว่าอันนี้อีกอะแต่ว่าอันเนี้ยหลักๆแล้วเอามาใช้เป็น blush นะคะอันนี้สนนราคาอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดเก้าเก้า เหรียญตกประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบถึงเก้าร้อย ประมาณนี้ขึ้นอยู่กับ rate ราคาเนาะชอบให้เก้าเต็มสิบเลยโดยรวมชอบสองอันนี้มากซื้อเหอะเบอร์สามร้อย Tapered Brush นะคะสุดท้ายเบอร์สามศูนย์หนึ่ง Flat Contour ลักษณะ เอาไว้ contour คือเขาบีบให้โคนค่อนข้างแคบ เพื่อที่จะเอาไว้ precise ให้มันเป็นโครงเป็นกรอบมากขึ้น นี้ ชอบไหมก็ชอบแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเนี้ยอยากให้มันลำตัวตรงเนี้ยบีบเข้าไปอีกหน่อย คือไม่ต้องอ้วนขนาดนี้ หรืออ้วนขนาดนี้แต่ dense ไม่ต้องหนาขนาดนี้ เพราะว่ามันเหมือนพอเวลาแบบ blend อะ มันอยู่กับที่เกินไปอะ นึกออกปะมันไม่ค่อยฟุ้ง เพราะไม่มีเนื้อที่ให้แปรงมันขยับเขยื้อนตัวเลย เพราะว่า dense มันหนา คือจะให้หนาอย่างนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้ไม่ต้องอ้วนขนาดนี้ หรืออ้วนขนาดนี้ก็อย่างที่บอกว่าให้เอาขนออกนิดนึง <laughs> มันแน่นไปแล้วมันเหมือนมันไม่ค่อยเคลื่อนตัวทำให้แบบมันเป็นปืดปืดมันจะ control ยากนิดนึง เนี่ยนึกออกไหมมันจะ control ยากนิดนึง แต่โดยรวมก็ยังไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่อะถ้าเปรียบเทียบกับโซอีว่าของหนูนา ความผอมต่างกันชัดเจนเลยโซอีว่าเหมือนเขาคำนึงถึงการใช้งานมากกว่า RealTechniques RealTechniques เหมือนทำมาให้มันดู Luxury แต่ว่าแอบใช้ลำบากนิดนึง คิดดูดิอันนี้มันผอมกว่า แถม ตรงเนี้ยไม่แน่นมาก เวลาใช้ contour เนี่ยมันจะกระจายตัวเห็นไหมมันจะ blend เนี่ย blend ง่ายกว่า แต่ในขณะที่อันนี้ เนี่ย มันจะ มันจะเกลี่ยยากอะพอมันเกลี่ยยากแล้วมันทำให้มันเป็นปืดอะใครที่ลง contour ไม่ค่อยเก่งหรือว่าเพิ่งหัดลงก็จะเป็นปืดแน่นอนอะนะรับประกันเลยว่าเป็นปืดแน่นอน หรืออ่ะอีกอันนึงนะลักษณะก็คืออาผอมแล้วแล้วตรงนี้ก็คือมันสามารถ contour ได้ได้ blend ให้มันฟุ้ง ไม่เป็นสันเป็นขอบมากเกินไป โดยรวมแล้วถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่หนูนามีนะคะ จริงๆแล้วถ้ารู้ว่าเป็นอย่างนี้ก็จะไม่ซื้อ แต่ด้วยความที่อยากที่จะเอามาแบบรีวิวให้เพื่อนๆดูกันเลยต้องซื้อมารักเพื่อนๆไหมล่ะ คิดดูดิสนนราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า เหรียญ สองตัวนี้อ่ะ ยี่สิบห้าจุดเก้าเก้า เหรียญ แพงที่สุดประมาณ หนึ่งพัน บาทอะ เก้าร้อยห้าสิบถึง หนึ่งพัน บาท สองอันนี้แพงที่สุด รองลงมาก็จะเป็นคู่นี้ blush กับ Foundation แปดร้อยเจ็ดสิบถึงเก้าร้อย บาทประมาณนี้ แล้วก็เซ็ตแปรงตาที่เป็นสีเงิน ตกอันละ สิบห้าจุดเก้าเก้า เหรียญ ห้าร้อยแปดสิบ บาทหรือ หกร้อย ถามว่าอันไหนควรซื้อบ้าง เป็นคำถามที่ดี สามอันพอ เซตละหนึ่งอัน เซตสีเงินจากแปรงตาคืออันนี้ Oval Shadow จากเซตสีทอง แปรงปัดแป้ง อันนี้ก็ควรมีเพราะว่ามันนุ่มมาก นุ่มแล้วปัดแป้งแบบฟุ้งดีอะส่วนเซต Rose Gold Tapered Brush ถึงมันจะแน่นนะ แต่ว่ามันปัดดีอะ เออ สามอันนี้อยากให้ซื้อ หมดไปกับการรีวิวแปรง RealTechniques ทั้ง เจ็ด อันนะคะ จริงๆแล้วเพื่อนๆคนไหนที่คิดไว้ว่าอยากจะซื้อหลังจากที่ดูของนาไปแล้วก็น่าจะมีไอเดียนะคะว่าควรซื้ออันไหนไม่ควรซื้ออันไหน หรือใครคันอยากจะลองอันที่หนูนาบอกว่ามันไม่ดี เพราะว่าบางคนมี preference ที่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะอยากลองแบบนี้ก็ได้ ลองไปดูรีวิวของคนอื่นควบคู่กันด้วยก็ได้นะคะ วันนี้ หนูนาไปแล้วดีกว่า ขอบคุณที่ติดตามกันจนจบนะคะ อันนี้จริงๆเป็นการรีวิวครั้งแรกเลยนะคะ ที่นาเอา products หรือว่าเอาของที่นาซื้อมาใช้เองเอามารีวิวนะคะ ก็ลองติดตามกันดูว่าครั้งหน้านะจะเอาอะไรมารีวิว ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หนูนาด้วยนะ มันทำให้หนูนาชื่นใจมากเลยเวลาคนมาดูหนูนาแล้วกดไลค์นะคะ เจอกันครั้งหน้านะคะ ครั้งต่อไปเอาไว้มาดูกันว่าหนูนาจะ create look อะไร หรือว่าจะมา haul อะไร หรือว่าจะมารีวิวอะไร วันนี้หนูนาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ